กลับมาติดตามรายการกันต่อนะฮะ ช่วงนี้หุ้นไทยก็ยังคงติดลบอยู่นะครับ ล่าสุดก็ยังลงอยู่ประมาณ 7 จุดนะครับ บางคนบอกว่าไปดูหุ้นต่างประเทศกันบ้างก็ดีนะฮะ อาจจะกระจายการลงทุนไปยัง DR ในต่างประเทศอาจจะช่วยลดความผันผวนในพอร์ตการลงทุนของทุกท่านได้ วันนี้ก็เลยจะ ชวนคุยตัว DR หุ้น Amazon นะครับ กับคุณพศุตม์ โถมนาการนะครับ จากฝ่ายกลยุทธ์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบล.ดาโอนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาคุย DR ของตัว Amazon กันนะครับ น่าสนใจยังไงเล่าให้ฟังก่อน
ครับก็ตัว Amazon นะครับที่จริงเป็นบริษัทที่หลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่าเขาทำ e-commerce
ครับ
นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขายกาแฟในบ้านเรานะคนละเจ้านะ
ธุรกิจเขามี อาใช่ๆใช่ครับ
โอเคต่อ
<laughs> ไม่ใช่กาแฟนะครับอานะครับ
เขาทำอะไรบ้างครับ
ก็ เขาทำหลายอย่างเลยครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ใช่ครับเขามาจาก e-commerce ครับผม
อืม
ตอนนี้ตัวเลขไม่ขึ้นขออภัยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือมาจากสินค้าที่เขาขายเองนะครับบนช็อปนะครับหรือว่า
ครับ
online store เนี่ยก็ประมาณสัก
อืม
30% ตัวนี้ก็โต 6%นะครับแล้วก็จะมี e-commerce ที่แบบปกติเลยนะครับก็คือทำตัวเป็น Marketplace เป็น Third Party นะครับให้
ครับ
ร้านค้าเนี่ยมาลงของนะแล้วก็เก็บค่าธรรมเนียมนะครับตรงนี้ก็อีกประมาณสัก 20-30% เหมือนกันนะรวมๆกันนี่ก็ประมาณสัก 40%ละนะครับ
ครับ
ก็รายได้หลักเข้ามาจากตรงนี้นะครับแต่ว่ากำไรจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากตัว First Party หรือว่าสินค้าที่ ซื้อมาขายไปเองนะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยหลักๆมาจาก Third Party เนาะเพราะว่ามันไม่ต้องเก็บอะไรเองนะครับ Amazon แค่เก็บค่าธรรมเนียมแล้วก็ส่งของให้อย่างเดียวนะครับไม่ต้องมานั่งดูแลสินค้าอะไรต่างๆมากมาย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่โตดีๆเลยเนี่ยก็คือฝั่งที่เป็น Cloud นะครับอันนี้ก็กำไรก็เยอะเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเป็นเจ้าตลาดเลยนะครับรายได้ใหญ่สุดเลยนะครับในหมู่คู่แข่งด้วยกัน
ฮะ อืม ครับ ครับ ตัวไหนเป็นตัวสร้างความคาดหวังต่อการเติบโตในอนาคตได้บ้างครับ
หลักๆเนี่ยก็คือตัว Cloud นี่แหละครับเพราะว่ากำไรเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ Margin ของ Amazon โดยรวมเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็แน่นอนว่าเป็นตัว Third Party Service อันนี้ก็แล้วแต่ว่าตลาด e-com ของอเมริกาเนี่ยจะเติบโตได้ไกลแค่ไหนนะครับซึ่งมี room อีกเยอะครับเพราะว่าตอนนี้ครับ
อืม
<coughs> ตัวถ้านับยอดการซื้อขาย online shopping เนี่ย Amazon กินขาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันยังมี
ครับ
room ให้เหลืออยู่นะครับถ้านับแบบเป็น
อืม
retail ทั้งหมดเนาะนะครับ
อืม
เช่นเดียวกันนะฝั่ง Cloud นะครับก็มีแค่ประมาณสัก 10% นะครับตอนนี้ที่
ครับ
Enterprise ต่างๆย้ายข้อมูลขึ้น Cloud
อา
นะครับแต่ว่าถ้าย้ายมาเรื่อยๆเนี่ยก็ยังมีโอกาสโตได้อีก
ครับ
ครับผม
ส่วนในตัวธุรกิจดั้งเดิมโดยเฉพาะตัว Third Party เนี่ยมันมีสินค้าจากข้างนอกประเทศเข้าไปบ้างไหมครับแล้วเขาจะกระทบกับเรื่องของตัวเลขอัตราภาษีการค้าใหม่ไหม
มีครับมีก็ก่อนหน้าเนี้ยคนก็กังวลกันเนาะว่าเฮ้ยมีจีนโดน
อืม
tariff ไปเยอะเลยนะครับบ้านเราก็โดนนะครับก็อาจจะกระทบบ้างไหมที่จริงมันจะเป็นกระทบแบบอ้อมๆด้วยครับเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้าสมมุติว่า Amazon เนาะ ร้านค้าต่างๆเนี่ยต้องตั้งราคาสูงขึ้นเพราะว่าภาษีใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวคนขายเอ๊ยคนซื้อเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะซื้อนะเพราะว่าเทียบกับแอปจีนแล้วมันถูกกว่านะครับแอปจีนที่อยู่ในอเมริกาอย่างShein
ครับ อืม อืมอืมอืม
Temu TikTok เนี่ยผมก็อาจจะย้ายออกไปใช่ไหมครับแต่ว่าหลังๆมาเขาก็เริ่มคุยได้นะครับอย่างล่าสุดก็มีเวียดนามก็ดีลกันได้จีนก็ drop ลงมาเยอะนะครับตั้งแต่ 100ตอนนี้ก็เหลือประมาณ50
ครับ ครับ อืม อืม
55
ฮะ
นะครับก็แน่นอนว่าตลาดเนี่ย price in ตอน100ไปแล้วตอนเดือนเมษาเนาะราคาหุ้นก็ลงไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากเนี้ยถึงมันจะ แรงกว่าเดิมแบบตั้งแต่ศูนย์เนี่ยมากแค่ไหนอาจจะ30 40 50เนี่ยทางบล.ดาโอเนี่ยมองว่าไม่ได้กระทบ sentiment ตลาดมากแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งเศรษฐกิจอเมริกาก็ยังแข็งแรงก็น่าจะยังมีกำลังซื้อฟื้นตัวได้ในครึ่งปีหลังบลูมเบิร์กก็คาดเช่นเดียว
อืม ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในฝั่ง e-com
เออ เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำเป็น self operate ซะเยอะนะครับหลังๆเริ่มมาเป็น Marketplace แล้วเหรอครับเขาเน้นด้านนี้ไหมเพราะว่ากำไรน่าจะดีกว่า
ถูกต้องครับใช่ครับก็ที่จริงก็เน้นมาเรื่อยๆครับตอนสักเนี่ยครับปี2018 2019เนี่ยยังประมาณ50-50นะอันนี้คือ
อืม
GMV นะเป็นมูลค่าการซื้อขายรวมบนแพลตฟอร์ม
ครับ ครับครับ
หลังๆมาก็ขึ้นมาประมาณ 65%แล้ว นะครับนี่
อ๋อ
ก็ยิ่งหนุน margin ฝั่ง e-commerce ไปอีก
ครับ ครับ
นะ
เพราะสีน้ำเงินมันไม่ค่อยโตแล้วนะมันโตช้าแล้วไอ้สีส้มมันจะโตได้เร็วกว่า
ครับ ใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วอย่างพวกกระแส AI ล่ะครับอย่างพวก Amazon ที่เขาเกาะกระแสธีมนี้ด้วยไหมเอามาช่วยพัฒนาธุรกิจอะไรของเขายังไงไหม
โอ้ จริงๆ Amazon นี่ต้องเรียกว่าเป็นบริษัทที่พยายามเข้าไปอยู่ในทุก Megatrend เลยครับพี่บอย
อืมครับ
AI ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ AI ก็เข้าไปเหมือนกันตัว Amazon เนี่ยจะมี AI ที่ชื่อว่า Alexa นะครับ Alexa Plus
อ่า
นะครับที่จริง Alexa เนี่ยมีมานานแล้วนะครับแต่ว่า
ครับ
feedback ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก่อนหน้านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมี ChatGPT มาเนี่ย Alexa ก็เป็นแค่ AI แบบธรรมดาครับ
อืมอืมใช่
ก็ไม่ได้มีความสามารถทำอะไรเยอะแยะเท่าไหร่
ครับ
แต่ว่าพอมี ChatGPT มามีกระแส Generative AI ออกโมเดลนู่นนี่นั่นนะครับ Amazon ก็ตามไปด้วย
ครับ อืม
นะครับก็มีการอัปเกรดนะเป็น Alexa Plus นะครับก็พูดได้ถามได้ตอบได้นะครับก็เอาไปใช้คุม
อืม ครับ
Smart Home ก็ได้นะครับเอาไปช่วย
อืม
คิดว่าจะซื้ออะไรดีในวัน Prime Day อาทิตย์นี้ก็ได้นะครับ
เหรอ อืม อันนี้มันเป็นตัวที่คาดหวังว่าจะทำกำไรได้ไหมหรือว่า
แล้วก็
just แค่มีเพราะว่าชาวบ้านชาวช่องเขามีกันไอทาง Amazon เลยต้องมีด้วย
หลัก หลักๆเนี่ยกำไรเนี่ยมันมาจากอย่างอื่นครับตัว Alexa เนี่ยคือเหมือนเอามาเสริมเฉยๆ
เออ
ให้มันมี value สูงขึ้นนะครับ
ครับ
ที่จริงถ้าไปดูในฝั่ง Cloud ที่บอกกำไรนะเขาก็จะมี AI ของเขาเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ว่าจะเป็นการนำเอาโมเดล AI หลายเจ้าเนี่ยเอามาให้บริการเป็นจุดๆเดียวครับชื่อว่า
ครับ
Amazon Bedrock นะไอ้บริการเนี่ยครับ
ครับ อืม
คิดง่ายๆครับอยากให้ท่านผู้ชมแล้วก็พี่บอยลองคิดดูมันก็เหมือนกับ Netflix ที่เฮ้ยมันมีหนังเรื่องนั้นจากค่ายหนึ่ง
ครับ
จากซีรีส์เรื่องนั้นอีกค่ายหนึ่งนะครับก็ข้เกียจไปนั่งตามแบบแต่ละเจ้าเราก็แค่มาเปิด
อืมี
Netflix แล้วก็จ่ายรายเดือนไปแล้วก็ดูได้ ฉ่ำๆดูได้ทุกเรื่องนะครับ
อา โอเค
Amazon Bedrock เหมือนกันเลยครับก็คือ
ครับ
เขาก็เอาโมเดล AI จากหลายๆเจ้าเนี่ย Meta DeepSeek Mistral Stability AI ที่เป็น gen ภาพ Claude ของ Anthropic ก็เป็นบริษัทใน
อืม
Amazon เองนะครับก็มารวมยำกัน
ครับ
แล้วก็เก็บค่าบริการ ที่เดียวนะครับก็จ่ายแค่ที่เดียวที่นี้ที่เดียวแล้วก็สามารถ
อืม
access เข้าทุกโมเดลได้หมด
อ๋อโอเคน่าสนใจนะครับ
เป็นแบบนี้
เห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Amazon เขาใช้งบประมาณด้านการลงทุนอะไรใหม่ๆไปเยอะมากเลยนะครับมันมี project ไหนน่าสนใจอยากเล่าเป็นพิเศษไหม
ครับก็อยากเน้นจุดแข็งอย่างหนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือเรื่องโลจิสติกส์นะครับหรือว่า fulfillment ของ Amazon เนี่ยเป็นสิ่งที่
ครับ
Amazon เนี่ยลงทุน เพิ่ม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 มาตลอด
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นจุดแข็งเลยที่เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
ก็คือตัว Amazon เนี่ยจะมีบริการให้กับพวก Third Party นะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากให้เราดูแลของเนี่ยก็ช่วยได้นะอยากให้ส่งของแพ็คของ
อืม อืม
จัดการให้หมดนะครับคุณแค่จ่ายค่า FBA มานะครับ Fulfillment by Amazon นะครับไอตัวร้านค้าก็แค่ส่งของล่วงหน้าเข้าไปนะครับไปที่โกดัง
ครับ
Fulfillment Amazon ที่เหลือก็ปล่อยให้เขาจัดการหมดเลยครับเราก็แค่นั่งรอรับตังค์เลย
อืม อ๋อ
แล้วบริการ Fulfillment Amazon เนี่ยคือ ค่อนข้างจะกระจายอยู่ทั่วอเมริกา
ครับ
นะครับก็คือสามารถการันตีได้ว่าของที่จะส่งเนี่ยส่งได้ภายในวันหรือว่าภายในวันพรุ่งนี้นะครับไม่เกินพรุ่งนี้คือถึงเลยนะครับคนก็เลยชอบกันมาก
อืม
นะครับ ซึ่งจุดนี้ครับก็จะเชื่อมโยงไปกับสมาชิก Prime ด้วย
ครับ
เพราะว่า สินค้าที่จะส่งได้ภายในวันหรือว่าภายในวันพรุ่งนี้แล้วก็ส่งฟรีเนี่ย จะต้องมีคำว่า buy with Prime ขึ้นนะครับคนที่สมัคร FBA Fulfillment ร้านค้านะครับร้านค้าที่สมัคร Fulfillment ของ Amazon เนี่ยก็จะมีปุ่มเนี่ยโผล่ขึ้นมาให้ลูกค้าเนี่ยกดซื้อได้เลยนะครับลูกค้าที่เป็นสมาชิก
อ๋อ
Prime
ก็ต้องจ่ายตังค์เขาว่าง่ายๆว่าเป็น
ใช่ก็คือกลายเป็นว่า Amazon เก็บให้หมดเลย
ร้านพรีเมียม อืม
ใช่เก็บไม่ใช่จากร้านค้าเองแล้วก็เก็บจากลูกค้าด้วยนะครับสมาชิก
ครับ เออ
Prime ก็ work อยู่
อาขยันหาเงินเก่งดีนะครับมีโครงการ
อันนี้ก็ส่วน ใช่
อะไรน่าสนใจอีกไหมเผื่อจะเป็น Growth Story ให้เขาอีก
ครับโครงการอันต่อมาก็จะเป็นฝั่งต้นทุนครับก็คือหุ่นยนต์ อันนี้ก็ลงทุนมาเรื่อยๆครับมี Amazon Kiva นะครับแล้วก็
อืม
Amazon Sparrow เป็นหุ่นยนต์แบบขนตัว shelf นะครับแล้วก็จัดแยกสินค้านะตรงนี้ก็ลงทุนมาเรื่อยๆนะครับก็แน่นอนว่า
ครับ ครับ
ลดต้นทุนระยะยาวแน่ๆนะครับเพราะว่าคนไม่ต้องใช้เลยนะครับแล้วก็เรื่องระบบอะไรเขาก็มีมานานแล้วก็ค่อนข้างจะเสถียรนะครับ
อืม ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือค่อนข้างจะเป็นอนาคตไกลหน่อยก็คือธุรกิจใหม่ครับเป็นอินเทอร์เน็ตจากอวกาศ
อ๋อ
นะครับ
อืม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 
คล้ายๆกับ Starlink ของ
ไปแข่ง SpaceX เหรอ
SpaceX ใช่ๆคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ทำจรวดเองแบบอย่างนั้นนะครับเขาก็ไปพึ่งกับ
เออ
partner ก็มีบริษัทที่รับทำอยู่อย่าง ULA นะ Blue Origin อย่างเงี้ยครับแต่ว่าดาวเทียมเนี่ยก็คือเป็นของเขาแล้วก็ส่งติดกับจรวดนี้ไป
ครับ อืม
นะครับ ก็กะว่า Amazon เนี่ยกะว่าจะปล่อยไปสัก 3,200 ดวง
ครับ
นะครับทั้งหมดเพื่อให้มันคลุมทุกพื้นที่ที่จริงไอ้เกมเนี่ยครับทางบล.ดาโอเราเนี่ยก็มองว่า มันก็เหมือนเป็น flywheel effect นะก็คือมันก็ไปล้อไปเสริมกับธุรกิจเดิมของเขาอยู่แล้วอย่าง e-com นะครับ
ครับ
ซึ่งก็น่าจะประมาณว่า Amazon เนี่ยอยากจะเข้าถึงลูกค้าที่มีอินเทอร์เน็ต เข้าถึงยากหรือว่ายังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าอยากช้อปปิ้งออนไลน์ก็ต้องมีอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีอินเทอร์เน็ตปุ๊บก็สามารถเข้าถึง
อืม
ตัว Amazon ได้ e-commerce ได้นะครับก็เลยเป็นอีกที่มาหนึ่งของธุรกิจ
ซึ่งอินเทอร์เน็ตดาวเทียมนี้ไม่มีข้อจำกัดเลยได้ไปได้ทุกที่เลยกลางทะเลอะไรก็เห็นว่าใช้ได้แบบนี้หมดเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ธุรกิจเขาดีขึ้นนะครับ
ใช่ถูกต้อง
โดยรวมเรามองว่า Amazon น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนแล้วน่าจะเหมาะกับนักลงทุนสไตล์ไหนยังไงบ้างครับ
ทางบล.ดาโอเนี่ยก็มองว่า Amazon เนี่ยน่าสนใจเพราะเป็น Market Winner นะครับใน e-commerce แล้วก็ธุรกิจที่เขา เข้าไปลงทุนในหลายๆอย่างนะครับก็คือเติบโตดีหมดเลย
ครับ
นะครับกลับมาภาพเดิมที่จริงอย่างอีกอันหนึ่งก็มีเหมือนกันนะอย่าง Ad นะครับ Ad ก็คือชนกับ Meta ชนกับ Google นะครับตอนนี้ Amazon ก็ขึ้นเป็นเบอร์3แล้วนะครับแล้วก็น่าจะโตแรงสุดในทุกธุรกิจด้วย
อืม
Ad นะครับ
ครับ
เพราะว่า e-com กับ Ad เนี่ยก็เป็นของคู่กัน
อืม
นะครับถ้ามีสินค้าขายคนร้านค้าก็อยากสปอนเซอร์ให้สินค้าตัวเองไปขึ้นหน้าแรกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ดีนะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างก็ในฝั่งรายได้ก็ไม่น่ามีปัญหาในฝั่งต้นทุนก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหานะครับชิปก็ทำเองเยอะขึ้นนะครับไม่ได้ไปพึ่ง
ครับ
NVIDIA อย่างเดียวนะครับเพราะว่าชิป NVIDIA มันแพง นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับคู่แข่งเจ้าอื่นๆ
อืม
นะครับ ซึ่ง valuation ก็น่าสนใจนะครับก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่นะครับแล้วก็
ครับ
growth เนี่ย ตลาดก็คาดว่าโตสักประมาณ 20% ได้นะครับต่อปีนะครับไปอีก3ปีอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็น่าจะ conservative นะครับ
อืม
น่าจะโตได้มากกว่านี้อีกนะครับ
อืม
ถ้าทุกอย่างมันฟื้นจริงๆ
โอเคน่าสนใจณตรงนี้เรายังมองว่าไม่แพงถูกไหมเมื่อสักครู่นี้ forward PE
ใช่ครับ
ก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆด้วยนะตรงนี้ก็ยังไม่แพงมาก
ใช่ครับก็เป็นอีกตัวที่โตดีทั้งบนทั้งล่างครับแล้วก็ valuation ก็น่าสนใจครับ
อืม ครับ งั้นเราแนะนำเป็นกลยุทธ์ยังไงครับซื้อได้เลยหรือว่ามองยังไงบ้าง
ครับก็ถ้าดูจากกราฟตรงนี้นะครับก็อันนี้เป็นตัว DR80 นะครับ Amazon นะครับ
ฮะ
ทางบล.ดาโอเราก็เห็นว่าเอ้ยถ้ามันผ่านเส้นกลางมาเนี่ยก็น่าสนใจละนะครับก็ยังพอที่จะเข้าไปสะสมได้อยู่จนกว่าจะขึ้นไปถึง all time high นะครับก็ยังเล่นได้
อืม
คิดว่า
แล้วไปขายแถวๆไหนครับแถว2บาท2บาทต้นๆอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนเลยว่าไปซื้อไหน <laughs> ใช่ครับแต่ว่าระยะกลางยาวเนี่ยถ้าไปดูกราฟของตัวหลักทรัพย์อ้างอิงเนี่ยก็ยังอยู่ในขาขึ้นมาสักพักแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงอะไรในระยะกลางยาว
แล้ว แต่จิตศรัทธา <laughs> ครับ ครับ มีความเสี่ยงอะไรไหมฮะ
มีครับก็คล้ายๆ Google เลยนะครับก็โดนคล้ายๆกันนะ Big Tech หลายเจ้าว่าผูกขาดนะครับก็มีความเสี่ยงเรื่องกฎหมายนะครับที่คดีฟ้องร้องอะไรกันกับกระทรวงยุติธรรม
อืม ครับ
แต่อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น noise นะครับเพราะว่ามันก็โดนมาตลอดนะครับ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องที่พี่บอยเคย
อ๋อ
mention ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องภาษี นะครับสงครามภาษี
อ๋อโอเค
ถ้าจู่ๆมันเด้งกลับไปหลักร้อยหรือว่าแบบรุนแรงขึ้นมาอีกทีก็อาจจะกระทบหนักเหมือนกันกับด้าน sentiment ของหุ้น
อืมครับ
ครับ
บางคนก็บอกว่าเศรษฐกิจอเมริกามันจะมีทรงแบบ slow down บ้างแผ่วๆลงบ้างเรากังวลเรื่องนี้ไหม
ตอนนี้ทางดาโอยังไม่เห็นตัวเลขที่สะท้อนชัดเจนขนาดนั้นนะครับคือก่อนหน้านี้ใช่ครับมันก็จะมีข่าวอะไรเยอะนะครับว่ากังวลว่าตลาดจะ
ครับ อืม
recession นะครับแต่สุดท้ายก็ยังนะครับ
อืม
หลายๆอย่างก็ยังไม่ได้สอเลยว่าจะ recession
ตัวเลขอะไรออกมาก็ยังดูดีอยู่แบบนั้นก็เลยยังไม่ได้กังวลเรื่องนี้นะครับ
ใช่
อ่ะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการลงทุนแล้วกันถ้าใครอยากได้ไอเดียการลงทุนต่างประเทศจากทางดาโอติดตามได้ทางไหนยังไงบ้างฝากร้านหน่อยฮะ
ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์ดาโอเซกนะครับติดตามข่าวสารนะครับทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศ DR มีหมดนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับอีกอันนึงก็มี
ครับ
YouTube ด้วยเช่นกันนะครับก็จะมีทั้งไลฟ์สด ตอนเช้านะครับแล้วก็มีรายการ Investment Mastery ที่คุยเรื่องหุ้นต่างประเทศที่จะมาเล่าตัวที่มี
ครับ
DR ด้วยนะครับก็ฝากติดตามกันไปด้วยนะครับ
อืม โอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณพศุตม์นะครับมาให้ข้อมูลกันขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไอเดียการลงทุนในหุ้นต่างประเทศผ่าน DR นะครับ